นี่ ประนมก่อนวอนน้อม มาลาหอมน้อมเข้าใส่ ไหวคุณพระรัตนตรัยก่อนขยายก้าวการอีสานแลนด์เป็นเสียง ให้มันดังเปียงเปียงปานฟ้าลวงอยู่ทางบน ให้หมู่คนผู้ฟังเสียงเงียงหู มาทางเพียง เสียงก็ดีอภัยบ้างสังขารามันแปรเปลี่ยน เทศก็มีบอนเพียนอย่าเบียนหน้าเจ้านายนี้ จื้อได้บ่ตั้งแต่ที่จำได้บ่ผู้โยมจ๋า อาตมาแฟนเคยมาสื่อสลับยังจำบ่ แฟนไปรอจนหนาแน่นหน้าเวทีแต่กี้ก่อน เคยตอนรับสดับก่อนเคยอ่อนซ้อนเที่ยทรงให้จนดังได้วันทั่วแดน ผลงานดังฟังทุกแห่งผู้แฟนๆจำได้บ่ ละเขียวเอ้ย ไปใส่น้องละ ให้คืนมา สาพี ว่า
ซื้อของให้เจ้าเอาเมื่อให้เรา
จำได้อยู่แต่ว่าบ่ <laughs> บ่มีความสิเว้า <laughs> จักสิเว้าจั่งใด เออมานี่ ยินดีที่สุดและภูมิอกภูมิใจ อืม ที่ได้มาร่วมงานกัน อืม อ่าไว้อาลัยเพิ่นมื้อนี้ อัน เพิ่นจั่งใดเพิ่นก็จากไปแล้วอืม
มื้อนี้เป็นมื้อ อั่น ทำบุญ
เออ
ทำบุญพร้อมเลยเนาะ
ทำบุญมื้อนี้ เอ่อวาระสุดท้าย คือสุบัน อืม
นามสกุล
ก็ศิลาลักษณ์นั่นล่ะ
บ่
เออ
โอ้
นามสกุลเดิมของ พระกิติพระไอ้ กิติศักดิ์
อืม
นามสกุลเดิมแล้วก็ ศิลาลักษณ์นั่นล่ะ
อาจารย์สลัก ศิลาทองนี่เลาก็คือกันบ่ ศิลาลักษณ์คือกัน
ศิลาคือกัน
บ่
อืม
อืม
เนี่ยเพิ่นไปไสล่ะ ฮะ จักหน่อยก็ออกมาแล้วเพิ่นรู้กำหนดการอยู่ หก
โอ้
สองสี่เก้าหก
อืม เลานั่นเกิดศูนย์สามเนาะ
เออศูนย์สาม
เป็นผู้ติดบ่ เป็นอ้ายน้องติดแม่นบ่
บ่น้องลา
แล้วน้องหล้า มี มีน้องขันเลาบ่
มีตายตายไปสอง
บ่ อ๋อ ไปสองพู้นบ่
อืม
อ้ายจักคนฮึ
ไอ้
อ้าย อ้ายโยมพ่อนั่นนะ
โอ้ไอ้สองคน
สองคนยังมีชีวิตอยู่อยู่
ยังมีชีวิต
เอื้อยเดะ
บ่มีมีแต่ผู้ชายเบิด
ผู้ชายจักคนฮึเทิงเบิดน่ะ
เทิงเบิดนั่น เดี๋ยวนี้เหลือห้าตายตายไปสอง
ห้า เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เหลือห้า
เออ
ตายสองก็คือพระอาจารย์สลัก
บ่นี่อาจารย์สลักนี่คนสุดท้ายที่ตาย
เป็นสามบ่
ที่สาม
โอ้ เป็นสาม เหลือสี่ติคัน
เหลือสี่
มีสี่มีพ่อมีไผอีกนะ
มี อันผู้ชายใหญ่ลุงพงษ์
อ่า
แล้วก็ลุงบุญนี่ละมันเป็น ตัวตั้งตีงานนี่
อยู่ไสล่ะ เลามาบ่
พาแม่ไปอาบน้ำ
ลุงพงษ์ลุงบุญ แล้วไผอีก
แล้วก็นี่ผมสุบัน
โยมพ่อ อ่า บัดยังไผอีก
ยังบวชอยู่คู่มือนี่ อัน คือ มันก็คือจอย
ที่มาจากชนนั่นบ่
นั่นละนั่นละ
อันนี้ผู้น้องบ่
ผู้น้องน้องผมอีก
อ๋อ
อืม
ก็เหลืออยู่สี่ อื ม นี่ลุงพงษ์
ลุงพงษ์ลุงบุญ
ลุงบุญ
ครับกสุบัน
ลุงสุบัน
ครับ
แล้วก็ หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อจอย
หลวงพ่อจอยว่าง่ายอืม
<laughs> เออสาธุ
สุดท้ายของจดหมายนี้ขอฟังเพลงที่คงจะไม่จัดแพงแฟนของคอยใจใจดำนั้นนิดแนวหลังหากว่ายังสงสารให้ส่งมาด้วยน้องเน่าของร้อยค่อยเป็น
ผู้ใดเว้าเก่งบัดนี้
นั่น
เป็นเป็นอ้ายของอาจารย์สลักแม่นบ่โอ
แม่นครับ
้
ผมแล้วก็เพิ่นนี่
เป็นผู้ติดบ่ฮึ
ครับ เพิ่นติดผม
โอ
ครั้บ
เจ้าห้ามมีสัญญาลา บอกของที่ น้องคำว่า
ก็ อ่าหลวงพี่อองตองบ่ อ่าหลวงพี่อองตองเอ่อ อ่าทีมงานของอาจารย์สลักของเฮาครับก็มาแต่เมื่อคืนอ่าบ่ได้ออกชื่อออกเสียงให้บ่ได้หูนะครับเนาะอ่าจังนี้ก็กำลังหูอ่าขอโทษขออภัยพระอาจารย์อ่าเพิ่นก็มาซอยทุกอย่างทุกแนวนะครับเนาะเออก็บ่ฮู้เออกำลังได้ยินชื่อเออก็เลยอ่าประกาศให้นะครับเนาะเออ อ่าพยาบาลมาใส่บาตรเด้อเออก็จะได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆอ่าหลวงพี่องค์ตองของเฮาอ่าเป็นทีมงานของพระอาจารย์สลักนะครับนะอาจารย์ใบหอม อ่าวัดป่าอะไรก็
วัดป่าพิมลมังคลาราม
ครับวัดป่าพิมลอ่าวังพนารามครับก็ถึงแนววันไหน
พิพิมลวัดป่าพิมลอุทุมพร
อ่าวัดป่าพิมลอุทุมพรนะครับนะอ่าเพิ่นก็มาตั้งแต่เมื่อคืน
ศรีสะเกษ
อ่าศรีสะเกษนะครับนะ อ่าก็เลยอ่าออกชื่อออกเสียงออกน้ำให้เพิ่นนะครับนะจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณ ครับเพิ่นที่มาร่วมด้วยช่วยกันโอ้รู้สึกว่าหลายดีเนาะครับเนาะอ่าทีมงานของพระอาจารย์สลักของเฮาอ่าบ่ว่าจะเป็นทางหมอลำอ่าหรือทางนักเทศน์อ่าทีมงานนักเทศน์ก็หลายอ่าทีมงานทีมงานของ อ่าหมอลำก็มีนะครับเนาะหลายอ่า อ่าบ่ว่าจะเป็นทางอ่าเพชรพินทองพิมพ์พระอาอย่างพิมพ์ใจบ่อ่าแล้วก็เป็นทางเฉลิมพลมรธรรมอ่าแล้วก็เป็นทางพระอาจารย์อ่า
ใบหอม
อาจารย์ใบหอมอ่าแล้วก็อาจารย์ อ่าอย่างก็ทางสารคามมาหลาย
อองตอง อองตอง
อาจารย์อองตองมาหลายมาหลายทิศหลายทางนะครับว่าอ่าจากนั้นก็ขอขอบคุณขอบคุณ อ่าทาง อ่าพระสงฆ์องค์กรรมนิก็มาหลายติดต่อยหอยตามนะครับเนาะอ่าทีมงานเป็นหลายทิศหลายทางก็เลยมาหลายทิศหลายทางนะครับเนาะ
ย่างย่างกำลังเปลี่ยน ไปแทนไปเบิ่งเด้อนี่บัตร มากันจักองค์นี่ เพราะว่ายายหนูเป็นคนเจ็บจะลองไปถามเบิ่งว่าว่ามีบ่เพราะว่าเรื่องจังซี่ข่อยบ่อันนี้อยู่แล้วนะ แต่แต่ข้าเจ้าสิ
มาเลยครับเอ้ยเพราะว่าจะเป็นตาต้องทางผู้ผู้ช่วยอบตทางตาต้องสายต้องว่างต้อง อ่ามาเลยครับเอ้ยผู้นำของหมู่บ้านครับเป็นของส่วนร่วมกับเป็นพระผู้นั้นเป็นพระผู้นี้อ่าพระนี่ของทุกคนอ่าในประเทศว่าได้ เวลาเกือบพงงเขาก็นั่งฟังอย่างเดียวมันก็ยิ่งเกิดแบบนี้นะนะครับ ครับฉะนั้นเราใส่บาตรไปก่อนทางศาสนาเลย อ่าสงบเสงี่ยมนะครับเนาะอ่าบังเอิญอ่าอาจารย์วันเพ็ญ อ่าหลายๆคนแหละครับหมู่ทั้งผู้ใหญ่อ่า อ่าพากันมาอ่าในผู้ใหญ่ผู้ช่วย อ่าอบตพระสงฆ์องค์สามเณรนี่มันบ่แม่นของผู้ใดบ่แม่นของผู้หนึ่งนะครับเนาะมันของทุกคน เมื่อเวลา พระคุณเจ้ามรณภาพไปแล้วเขาก็มาเฮ็ดมาทำเอาเนาะครับเนาะ บุญกุศลก็เกิดแก่หมู่เฮา เฮาเฮ็ดเฮาทำเฮาก็ได้เนาะครับเนาะ สงฆ์องค์สามเณรทั้งเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลหลายเจ้าคณะตำบลก็มา หลายเจ้าคณะ เพิ่นมากันนะครับเนาะเจ้าคณะอำเภอสามมือสี่มือบ่ขาดมาตลอดนะครับเนาะ ถือว่างานเป็นงานใหญ่หลายเติบปกติเจ้าคณะอำเภอท่านไปแค่ มือเดียวนะครับเนาะตามพระสงฆ์ ที่ เหตุการณ์เกิดขึ้นเราก็บ่ได้มาดูเท่าใด แต่ว่าพระองค์นี้ละมาทุกมือก็ว่าได้นะครับเนาะถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของอาจารย์ สลักศิลาทองของเฮาบอกอย่างไร ครับฉะนั้นการลูกๆหลานๆเด้อคงดีดีใจและภูมิใจ พระสงฆ์องค์สามเณรเป็นบ่ถิ่มบ่ปล่อยเป็นงานของเพิ่นเพิ่นก็มาตลอดนะครับเนาะแต่ทุกงานตามที่ผมเคยเห็นผมเคยทำ เพิ่นบ่เคยมาถึงขนาดนี้ ส่วนมากเจ้าคณะอำเภอไปแค่มือเดียวสองมือ อ่าอันนี้เพิ่นมาตั้งแต่เริ่มแรกเนาะครับเนาะจนฮอดมือสุดท้ายอ่าบ่ว่าจะเป็นเจ้าคณะตำบลบ่ว่าจะเป็นเจ้าคณะอำเภออ่าลูกๆหลานๆก็ภูมิใจ อ่า ภูมิใจเอาให้พวกมาใส่บาตร ครับขอฝากให้ท่านผู้เด้อที่บ่ดอกเสียงก็ได้ช่วยกันมาเด้อมาเด้อ อ่ามาเอาทำเอาบุญของเฮาพากันออกมา สี่พันนะครับถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของพระอาจารย์สลักของเรา ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของอาจารย์สลักของเราหรือญาติพี่น้องของเราบ้านของเรา รวมทำเงินเจ้าบ้านเท่ากับโต๊ะกับไปสี่หาหกเจ็ดหมื่นนะครับละ
พัน อ๋อสอง
สองภาษา
สุบันเนาะโยมพ่อสุบัน มีซาเล้งขับซาเล้ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
นังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
จะถวายถวายเทศหลวงพ่อไก่พ่ออย่างพ่อเทศ นั่งวันอยู่ในวัดป่าโบยงานโยม นิ่งมากแล้วโยมพยายามไรเลย อยู่ในป่าวัดป่ากับวัดไปนี้ เขาบอกพาพระดาวเนาะ โอ้ยเออเออวัดป่า พยาน พยาน บอกขอโยมเข้ามาแล้วลูกหลานเข้ามาแล้ว พระเขาเอาตั้งไว้ที่นานี่นะ เออเดี๋ยวพระเขาถวาย เอา เอาวางเลยวางเลย เอาวางเลยวาง
ว่าเขาประสงค์ ได้บาทเนี่ยคนมาจาก อ่า พอแล้วเนาะ อ่าพระอาจารย์สลักผู้ที่มรณภาพไปแล้ว เออพยกบาทก็ได้ยกบาทก็ได้สวดอันอีกครั้งนี้เนาะมาถวายความสกุลอีกครั้ง อิมานิมยังพันเต อาทีนันจา ยาตกานันจา อิตายา อิตายา ข้าแก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงละ มันสกุลจีวรนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่ออุทิศให้ แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีอาจารย์สลักศิลาทองเป็นต้นผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น ได้รับแล้วขอจงเป็นอุปาณิสัย ปัจจัยตามส่งให้ถึงซึ่งความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเทอญ
สาธุ
สาธุ เอาไป
เตสังวูปสโมสุโข อัตติอนิจจวัฏสังขา อุปาทวยธัมมิโน
เจริญพรพ่อญาติแม่โยม อาตมาภาพรักษาการ เจ้าอาวาสวัดแสงอรุณ มีนามว่าศักดิ์สิทธิ์กิตติปัญโญ สำหรับการทำบุญในมื้อนี้คือการทำบุญ ให้กับพระอาจารย์สลักศิลาทอง ก็มีคุณญาติคุณโยมพ่อญาติแม่โยม มา ทำบุญทำทานกันอย่างมากหน้าหลายตา อาตมาภาพ ก็บ่มีอิหยังสิตอบแทนคุณงามความดีอันมีค่าของคุณญาติคุณโยมได้ นอกจากขออาราธนา อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆ มาคุ้มครองคุณญาติคุณโยม และขอให้บุญกุศลที่คุณโยมได้กระทำในมื้อนี้ จง <coughs> เป็นพลวปัจจัยน้อมนำอุปถัมภ์ค้ำชูให้คุณญาติคุณโยม จงมีแต่ความสุขความเจริญ อาตมาภาพพร้อมด้วยพระภิกษุวัดแสงอรุณแห่งนี้ ขออาราธนาอำนาจแห่งคุณพระพุทธเจ้า อำนาจแห่งคุณพระปัจเจกพระพุทธเจ้า อำนาจแห่งคุณพระธรรม อำนาจแห่งคุณพระอริยสงฆ์ อำนาจแห่งคุณพระสงฆ์ ขอจงโปรดเมตตาอภิบาลคุ้มครองคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย ตลอดทั้งบุตรและบริวาร ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา <coughs> อย่าให้พบอันหานอย่าให้พานอันหาย ขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกๆส่วนหน้าทุกคนเจริญพร
ไปใส่น้องละ ให้คืนมา สาพี ว่า โอเขียวจะเขียวจ้า คืนมาหาบักอายพี่ชายอ่อน ก่อนก่อนหา นานวลนวล คนงาม เออ เออก่อนเอินหาน้องเขียวนั้นละน้องก่อนลำดังตั้งแต่เขาแฟนแฟนเบาบอกคนหลาย แฟนหมอลำผู้เขตได้ลืมแล้วไปคนเสียงทอง ซื้อสลักศิลาทองห้องกองแฟนแต่ข้าวเย็น นานหลายปีแต่ลำลองหมอสลักศิลาทองแฟนแฟนสองหมู่ห้อง คือตัวฉันนี่ละน้องอาตมาผู้เทศแหลกกระแสเบาเป็นทรงเสียง แฟ สำเนียงจากหมอลองเปลี่ยนทำนองเป็นแบบใหม่ ล่าทรงผมล่าหอดกลางกิ่งในไฟแสงสีเวทีกวงกาลาหลวงกูสู่อัน เดี๋ยวนี้เด้อเดี๋ยวนี้นั่นปัจจุบันหันทางใหม่ น้อมเข้าหาพระจอมไตรเดินตามสายพุทธเจ้าผู้เป็นเงาดอกพุ่มพวง ถอดเสื้อผ้าโกโก้เข้ามาห่มกาสา มานำหาความสงบพบพระโคดมเจ้าอ่อน ตัดสินใจได้หันเข้าทางธรรมเบื้องสากล ทางคณาสีดำดอนหรือมาเลือดทือเท่า อันทางกา แล้วแต่บุญนั่นดอกนาศรัทธาโย โอ้ ยโอ้ยน้องโอ้ยน้องโอ้ยน้อง
คืนพระจันทร์ส่องแสงเต็มดวง ลอยสู่สวงเขตกวงแดนวิมาน ครั้งเมื่อถึงเดือนสามสิบห้าค่ำล้วนเลิศล้ำเลิกยามมงคลกา สาธุ สาธุชน น้อมกมล พร้อมเพรียงเรียงราย รวมอยู่ในวัด พิมลมังคลาราม